โอ้โหพี่น้องดูฮะ ผักชีฝรั่งฮะหรือว่าผักชีใบเลื่อย ปลูกอย่างนี้ก็มีกินกันทั้งปีแหละฮะนะ ไม่น่าเชื่อฮะ มาดูวิธีการปลูกง่ายๆของ สวนของน้องอำนาจฮะนะ มีพื้นที่ว่างน้อยนิดนะก็สามารถที่จะ ปลูกผักแบบนี้ ได้กินทั้งปีจริงๆนะ แถมยังปลอดสารซะด้วย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมสวนของชาวบ้านกันสักหน่อยนะมาดูสวนของน้องอำนาจนะ เขาปลูกไม้เล็กๆน้อยๆก็ยังสามารถที่จะ ได้กินทั้งปีจริงๆนะ เนี่ย ปลูกใส่ อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำเด็กนะเนี่ยที่มันเก่าๆที่เขาทิ้งกันแล้วเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ นะ ใส่ดินลงไปนะ ใส่ปุ๋ยลงไปนะก็ปลูกต้นผักชีใบเลื่อยเนี่ยนะแถมมีกะเพราซะด้วยนะนะนี่ฮะ กะเพรามันก็อาจจะแบบปลิวมาตกมาเกิดเขาก็สามารถที่จะ ดูแลแล้วก็เก็บกินได้ พอกินพอขายนะนี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าไอ้แค่กินเองนะ พอกินพอขายจริงเพราะว่า ป้าจ่อยนะครับ เจ้าของร้าน ข้าวแกงนะไอ้ร้านอาหารตามสั่งของ หลังโรงพยาบาลเราเนี่ย เนี่ย เช้ามาก็มาเก็บจากนี้แหละ เพราะว่าน้องอำนาจอะ เป็นคนปลูก ป้าจ่อยเป็นคนเก็บเอาไป ทำกับข้าวขาย เนี่ย เห็นไหมฮะ เราอย่าดูถูกว่าแค่นี้ มันเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าจริงๆมันพอกินพอขายจริงนะ เนี่ย สวยงามฮะเนี่ยใบเล็กๆเนี่ย กำลังทยอยขึ้นเนี่ย นะ เพราะพวกนี้มันก็ถือว่า ถ้าบรรยากาศมันดีนะยังไงมันก็เกิด ยังไงก็ปลูกขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า มันแห้งมันแล้งนะดินมันไม่ชุ่มชื้นนะมันไม่เกิด เกิดก็ตาย น้าเล็กไปเจอที่สวน ที่สามย่านของพี่รองฮะ โอ้โหมันเกิดตามสนามหญ้านะที่มันชื้นๆนะเต็มไปหมดเลย เพราะอะไรมัน มีต้นแก่แล้วมันมีเมล็ดนะสามารถปลิวไปตรงไหนก็จะเกิดตรงนั้นเดี๋ยวมาดูว่าต้นแก่ของเขาเป็นยังไง นี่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 ต้นแก่เป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม มันก็จะมี ลูกมีเมล็ดของเขาอยู่เนี่ยแบบนี้แหละ ก็สามารถที่จะ เกิดได้นะ ร่วงลงพื้นมันก็เกิดนะ เนี่ย เป็นฝักแบบนี้นะ มันมีเมล็ดอยู่ข้างในเล็กๆนะ ปลิวเกิดแถวนี้แหละหล่นแถวนี้ก็เกิดแถวนี้ นี่แหละ บางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นแปลงอะไรที่มันสวยหรูเนี่ยว่า คนที่ไม่เคยทำเกษตรเนี่ย จะคิดว่าจะต้องทำเป็น สัตว์เป็นส่วนเป็นอะไรดีๆบางทีไม่ต้อง ปล่อยให้มันเกิดธรรมชาติ มันก็สามารถที่จะ เก็บกินได้นะ เจริญเติบโตงอกงามได้โดยธรรมชาติในพื้นที่ที่เขาเหมาะสมจริงๆ นี่แหละวันนี้ก็ พา มาชมนะ การปลูกผัก แบบนี้ ทำแบบนี้ก็ได้กินได้ขายไม่น่าเชื่อ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ